อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผมซ่อมเอ่อไฮบริดฟ้าขาวยอดฮิตนะครับผมอ่า อ่าคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า อ่าถ้า Inverter ไฮบริดตระกูลฟ้าขาวเนี่ยเมื่อมันช็อตนะครับ จะต้องทำยังไงบ้างมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับที่ผมทำผมย้ำนะครับว่าขั้นตอนที่ผมทำนะครับเพราะว่าช่างท่านอื่นนะครับอาจจะทำไม่เหมือนผมนะครับอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้เทพกว่านี้อะไรก็ว่าไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า ขั้นตอนนี้ผมได้ตรวจเช็คและต้องทำจุดไหนบ้างกว่าจะใส่ IGBT หรือว่า MOSFET กลับเข้าไปได้นะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะไม่ได้วัดสัญญาณหรือว่าวัดไฟอะไรให้ดูนะเพราะว่าผมได้ทำลงไปหลายคลิปแล้วนะครับจะมาอธิบายเบื้องต้นเฉยๆว่าอ่ะจุดไหนบ้างที่เราจะต้องเช็คเวลาเครื่องพังเครื่องช็อตนะครับอ่าเพื่อนะครับสำหรับเป็นแนวทางสำหรับ คนที่สนใจนะครับในงานซ่อมอินเวอร์เตอร์หรือว่าช่างมือใหม่หรือว่า ลูกค้าผมนะครับที่ส่งเครื่องมาซ่อมจะได้รู้ว่าอ่ะ ต้องทำอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับเวลาผมแจ้งประเมินราคาซ่อมไปจะได้ เข้าใจนะครับว่าทำไมราคาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเวลาผมแจ้งไปนะครับผมโอเค ยกตัวอย่างเป็นเครื่องนี้เลยนะครับผมอาการก็ค่อนข้างหนักอ่าหนักไหมดูตรงนี้นะครับ ตายเรียบ อันนี้ตายจริงๆนะครับผมเอ่อเก้าตัวนะครับ IGBT เก้าตัวตายเรียบเลย MOSFET สิบหกตัวนะครับเรียบร้อย นะครับ สิบหกตัวนะครับมรณภาพนะครับตายเรียบเลยยกแผงนะครับ เอ่อผมซ่อมมาฟ้าขาวร่วมๆน่าจะเป็นร้อยเครื่องนะครับไม่คิดว่าไม่น่าจะเกินจริงนะเป็นร้อยเครื่องจริงๆ เอ่อ มันไม่เคยเจอที่โหดขนาดนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกหาว่าคีโมร้อยเครื่องนี่หมายถึงรวมเอ่อตัวอื่นที่ไม่ใช่ฟ้าขาวด้วยนะครับที่เป็นไฮบริดอ่ะเดี๋ยวมีดราม่าหาว่าคีโมนะครับ ร้อยเครื่องที่ว่าก็คือรวมตระกูลไฮบริดเครื่องอื่นด้วยนะครับเท่าที่ซ่อมมานะครับอย่างที่บอกไม่เคยเจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสขนาดนี้เลยนะครับ เอ่อเก้าตัวตายเรียบนะครับถามว่าเจอไหมเคยเจอไหมที่เละตุ้มเป๊ะที่เสียหนักๆเคยเจอนะครับแต่เครื่องนี้ยอมรับว่าเป็นอีกเครื่องนะครับ ที่อาการหนักมากๆเลยนะครับ IGBT เก้าตัวช็อตทั้งหมดเลยเหลือรอด ไดโอดนะครับนี่ไดโอดไม่เสีย <laughs> ไม่ค่อยเสียอยู่แล้วไดโอดเหลือรอดมาตัวหนึ่ง IGBT ตายเรียบทั้งสองฝั่งอันนี้ตายจริงๆนะครับวัดแล้ว MOSFET สิบหกตัวนะครับเรียบร้อยนะครับตายหมดเลยนะครับ อ่าโอเคทีนี้เมื่อมันอาการหนักสักขนาดนี้นะครับแต่แต่แปลกนะบอร์ดไม่ช็อตไม่ไหม้ไม่ดำอะไรเลยโอเคเมื่อมันช็อตหนักขนาดนี้อ่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างนะครับขั้นตอนแรกอย่างที่เอ่อรู้กันอยู่ก็ถอดออกมาหมดเลยนะครับทั้ง MOSFET ทั้ง IGBT ถอดออกให้หมดเลยนะครับทีนี้พอถอดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับไล่เช็คนะครับไล่ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ ดี ซี to ดี ซี กล้องก็ไม่ชัดไม่เป็นไรนะครับ ดี ซี to ดี ซี เมื่อ MOSFET ช็อตไล่เช็ค R ขา gate นะครับ R ขา gate ราวๆน่าจะเป็นส่วนมากจะเป็น สิบ โอห์มนะครับ ไล่เช็คว่าขาดไหมนะครับ ตัวไหนสงสัยจะเปลี่ยนเลยนะครับ ไล่เช็ค R ขา gate สองก็คือเอ่อ ที อาร์ นะครับ เอ่อ gate drive นะครับ มีเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่นะครับ ไล่เช็คด้วยว่าเสียไหม ถ้าเสียก็เปลี่ยนนะครับ R ตระกูลพวกนี้ไล่เช็คสรุปก็คือเช็คทั้งบอร์ดเลยนะครับ ตระกูลแถวนี้นะครับ นี่แถวนี้ไล่เช็คทั้งบอร์ดเลยนะครับ ไล่เช็คแล้วเมื่อเคลียร์จุดนี้เสร็จแล้วอ่ะเปลี่ยนตัวเสีย จบนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อจุดนี้นะครับ เคลียร์จุดนี้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปให้มาเช็คชุด supply ชุดไฟเลี้ยงบอร์ดนะครับ มันจะมีเอ่อ เอ่อ MOSFET นะครับที่ใช้ขับหม้อแปลงอยู่ สอง ชุด ชุดแรกนะครับเป็นชุดเริ่มต้นเลยก็คือ MOSFET ตัวนี้ขับหม้อแปลงตัวเล็ก หม้อแปลงตัวเล็กสร้างไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า โวลต์หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์กว่าๆออกมาจุดนี้ ส่งต่อมาเจอ MOSFET ตัวที่สองขับหม้อแปลง ซึ่งหม้อแปลงตัวที่สองจุดนี้จะเป็นหม้อแปลงหลักสำหรับไฟเลี้ยงทั้งบอร์ดเลยนะครับ ไฟเลี้ยงทั้งบอร์ดเลย ให้เช็คตั้งแต่ชุดแรกมาเลยนะครับอ่า MOSFET ปกติไหมนะครับเอ่อชุดไดโอดชุดอะไรปกติไหมนะครับ เช็คชุดนี้เสร็จนะครับ ให้ยาวต่อมาเช็คจุดนี้นะครับ มันจะมีใต้บอร์ดเนี่ย ทำไมมันไม่โฟกัสนอ ใต้บอร์ดนะครับ ใต้บอร์ดมันจะมีหม้อแปลงอยู่อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมยกให้ดูเลยแป๊บหนึ่ง อ่าเห็นไหมใต้บอร์ดมันจะเป็นหม้อแปลงแบบนี้นะครับ จุดเมื่อกี้เนาะอ่าแล้วจุดแรกที่ผมบอกนะครับ จุดหม้อแปลงตัวแรกนะครับ อ่าจุดหม้อแปลงตัวแรกจะเป็นหม้อแปลงตัวนี้อ่าได้กล่าวไปแล้วขั้นต้นนะครับ นี่ก็คือ MOSFET ที่ขับหม้อแปลงตัวนี้นะครับหม้อแปลงตัวที่สองก็คือตัวนี้ขับด้วย MOSFET ตัวนี้ที่อยู่ใต้ล่างนะครับ เป็น MOSFET ที่ใช้ขับหม้อแปลงหม้อแปลง supply จ่ายไฟเลี้ยงเอ่อทั้งบอร์ดนะครับ โอเค กลับมาด้านใต้นะครับทำไมผมถ่ายให้ดูข้างล่างเป็นหลักก็คืออุปกรณ์ส่วนมากที่จะเสียมันจะเสียอยู่ใต้บอร์ดนะครับยังไงก็ต้องถอดบอร์ดออกมานะครับ อุปกรณ์ส่วนมากเสียใต้บอร์ดอย่างที่บอกอ่ะเช็ค MOSFET นะครับ MOSFET ถ้าไม่เสียอ่าก็ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเสียเราก็เปลี่ยนนะครับ เช็คไล่มาเจอ MOSFET ตัวที่สองอ่า อ่าถ้าเสียเราก็เปลี่ยนนะครับ อะไรมันมันมันจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าอะไรเสียเราจะเปลี่ยนให้หมดเลย เริ่มแรกเคลียร์ตรงนี้ก่อนก่อนที่จะมาตรงนี้นะครับ เคลียร์ตรงนี้เสร็จมาเคลียร์ตรงนี้ชุด supply ชุดภาคจ่ายไฟ เคลียร์ตรงนี้เสร็จอ่าสมมุติว่าเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จอาจจะเสียหรือไม่เสียอะไรก็แล้วแต่ จุดต่อไปก็คือจุดนี้อย่างที่บอกข้างล่างจะเป็นหม้อแปลงตัวเล็ก Zener นะครับ Zener จะชอบช็อตนะครับมี ห้า หก ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ Zener จะชอบช็อตตรงนี้ให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ตัวไหนช็อตอยู่ให้เปลี่ยนไดโอดเอ่อถ้ามีไดโอดตัวนี้เป็นตัวเข้าหม้อแปลงถ้ามีไดโอดตัวนี้ไหม้ดำให้ เอ่อเช็คหม้อแปลงด้วยว่าหม้อแปลงช็อตไหมซึ่งกรณีของเครื่องนี้นะครับ หม้อแปลงช็อต นี่เรียบร้อยนะครับมรณภาพไปหนึ่งตัวหม้อแปลงช็อตด้วยนะครับหนักมากโหดหาสาหัสเครื่องนี้อ่าเมื่อเช็คเคลียร์จุดนี้เสร็จแล้วนะครับเคลียร์จุดนี้เสร็จแล้วสามารถนะครับ ป้อนไฟเข้าบอร์ดชุดเอ่อบอร์ดตัวเนี้ยเครื่องรุ่นนี้เป็น สี่สิบแปด โวลต์ป้อนไฟเข้าเลยอ้อลืมบอกฟิวส์ขาดด้วยเปลี่ยนฟิวส์ก่อนด้วยนะครับฟิวส์หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ขาดนะครับโหดมาก เปลี่ยนฟิวส์ด้วย <laughs> เมื่อเปลี่ยนฟิวส์เสร็จอาจจ่ายไฟ สี่สิบแปด โวลต์เข้าเลี้ยงบอร์ดปุ๊บต่อสายสวิตช์นี่จะเป็นแจ็คของสวิตช์นะครับเปิดเครื่องต่อสายสวิตช์ออกมาต่อไฟเข้าเลี้ยงบอร์ดนะครับบอร์ด control ยังไม่ต้องเสียบนะครับบอร์ด control อยู่ อยู่นี่ นะครับ บอร์ด control ยังไม่ต้องเสียบนะครับจ่ายไฟเข้าเลี้ยงบอร์ดเปิดสวิตช์นะครับไล่เช็คไฟเลยจุดนี้จะต้องมีหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบโวลต์นะครับถ้าจุดนี้มีไฟส่งต่อมาขับหม้อแปลง ชุดนี้นะครับเมื่อหม้อแปลงชุดนี้ทำงานชุดไฟย่อยต่างๆ จะต้องมีนะครับผมคงไม่ได้ต้องบอกจุดไหนมีไฟเท่าไหร่นะครับก็ใครที่มาถึงจุดนี้แล้วคงมีความเป็นช่างพอสมควรนะครับจุดไหนควรมีไฟเราก็น่าจะรู้กันอยู่อย่างสมมุติว่า เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ Input เท่าไหร่ Output เท่าไหร่เราก็น่าจะรู้กันอยู่ถ้าคนที่เป็นช่างเพราะฉะนั้นแล้วผมอาจจะไม่ได้บอกละเอียดว่าจุดไหนมีไฟเท่าไหร่นะครับเราก็ดูว่าจุดไหนควรจะมีไฟเท่าไหร่เราก็วัดดูนะครับอย่าง เจ็ดแปดศูนย์ห้า มันก็ควรที่จะมี ห้า โวลต์นะครับอะไรประมาณนี้ ง่ายๆเลยวัดตรงขาคาปาที่อยู่ด้านใต้อีกด้านหนึ่ง นี่ด้านใต้มันจะเป็นคาปาแบบนี้ นะครับเราก็วัดตรงขามันเลยนะครับขามันอยู่ใต้นี้เราก็วัดตรงขามันเลยถ้ามีไฟก็แสดงว่าปกตินะครับ เออส่งต่อมาจุดนี้นะครับไฟจุดนี้ต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงหรืออาศัย ที่ที่ว่าจำมาจากคนนั้นคนนี้นะครับว่าไฟมีเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าบอกไปจะเป็น เอ่อไป ทำให้ช่างคนอื่นไม่พอใจอะไรหรือเปล่านะครับอาจจะบอกไม่ได้หมดนะเพราะว่าช่างคนอื่นอาจจะทำมาหากินอยู่เดี๋ยวผม เอ่อโดนตีหัวนะครับไฟจุดนี้มีเท่าไหร่ก็เอาง่ายๆว่าสิบกว่าโวลต์นะครับไล่เช็คดูมี ห้าจุดหก โวลต์หนึ่งจุดนะครับ Zener วัดตาม Zener เลยเอาง่ายๆนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อไฟชุดนี้ทำงานปกตินะครับให้เช็ค gate drive นะครับ gate drive เสียไหมนะครับเช็ค gate drive ให้หมดด้วยก่อนที่ที่จริง gate drive ต้องเช็คก่อนที่จะปล่อยไฟเข้าระบบด้วยผมอธิบายข้ามขั้นไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเช็ค gate drive ด้วยนะครับเช็คฝั่งนี้ด้วยเอาง่ายๆเช็คเกือบทั้งแผงเลยนะครับมันต้องเช็คเกือบทั้งแผงกว่าจะใส่ IGBT ได้สรุปว่าเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนวัดไฟนะครับ ขั้นตอนที่วัดไฟจุดพวกนี้มาปกติแล้วนะครับ เช็ค gate drive ปกติอ่าเปลี่ยนชุดเสียชุดนี้แล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้ว พร้อมที่จะใส่อุปกรณ์นะครับ ทีนี้ขั้นตอนของผมก่อนที่จะใส่อุปกรณ์เข้าไป ผมจะต้องวัดสัญญาณออกมาอีกนะครับ คือบอร์ดตัวเนี้ยผมยังจะไม่ใส่ MOSFET หรือ IGBT เข้าไป เอามาขายอะไรตอนนี้ โอเคเอาไหม <laughs> เมื่อกี้รถขายบันไดมา โอเคมาต่อกันทีนี้หลังจากที่วัดทุกอย่างเสร็จแล้วก่อนที่ผมจะใส่ MOSFET หรือ IGBT เข้าไปนะครับ ผมจะประกอบชุดนี้เข้าไปในเครื่องก่อนเพื่อวัดสัญญาณนะครับ หลายคนที่ติดตามช่องผมอยู่อาจจะเคยเห็นแล้วแหละขั้นตอนของการวัดสัญญาณ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเห็นก็เข้าไปตามดูในคลิปเก่าๆของผมก็ลงไว้หลายคลิปอยู่นะครับ คลิปนี้อย่างที่บอกจะไม่ได้มาวัดให้ดู จะมาบอกเฉยๆว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับ อ่าก่อนที่จะใส่ IGBT ก็วัดสัญญาณ วัดสัญญาณเสร็จผ่าน ถึงจะได้เอ่อถึงจะได้ใส่ MOSFET และ IGBT เข้าไปนะครับ เห็นไหมว่าขั้นตอนกว่ามันจะใส่ IGBT ได้หรือใส่ MOSFET ได้มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ การซ่อมไฮบริดนะครับ หรือรุ่นอื่นๆ off แม้กระทั่งออฟกิตตัวเล็กๆก็แล้วแต่มันจะขั้นตอนประมาณนี้นะครับ กว่าจะใส่ MOSFET เข้าไปได้นะครับ มันไม่ใช่เอ่อเครื่องช็อตนะครับ ซื้อ MOSFET มาเปลี่ยนก็จบมัน <laughs> คือถ้ามันง่ายอย่างนั้นนะครับ เขาก็คงมีชุด MOSFET สำเร็จรูปขายนะครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นกว่าจะเปลี่ยนได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปสำหรับการอธิบายและการลูกค้าที่ส่งงานมาซ่อมกับผมอ่าหลักการและวิธีทำผมก็จะประมาณนี้อาจจะไม่เหมือนชาวบ้าน หรืออาจจะไม่เหมือนช่างเทพๆคนอื่นนะครับผมแต่ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นี่ตบท้ายนะครับ IGBT นะครับ แปลกอยู่นะช็อตได้ยังไง เก้า ตัวนะครับ ที่สำคัญที่แปลกก็คือนี่ทำไมขาไม่เท่ากันมาอ่านะครับ งงเลยนะครับ ขายาวไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เพิ่งแกะออกเลย ยังไม่ทันได้ทำอะไรนะครับ